ผู้รักษาประตูครับชินพงษ์ลักษี สาดยาวขึ้นมาเจ้าเขียวไปแล้วผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดของดราก้อนลบ โอ้โหจังหวะยาวๆครับเป็นประตูครับลูกนี้โอ้โห ยูไนเต็ดครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งเวลาแรกให้ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียว เปิดสั้นมาครับ เปิดฉีกขวามาครับทางด้านของชัยนาทชัยนาทเปิดยาวมาโมงเตาโห <coughs> เรียบร้อยครับจังหวะนี้ ทางด้านของชัยนาทยูไนเต็ดครับตีเสมอได้ใน เจ้าไทยกาไม่ล้ำหน้าโอ้โหเจ้าไทยกาบอลแล้วหลุดไปแล้วโอ้โหเป็นประตู ใจให้เพื่อน มองซ้ายมองขวาหลุดไปแล้ว ทางด้านของกลับซ้ายเปิดทำช่องมาทำโอ้โหทำได้ดีครับ อือ โอ้โหครับจังหวะนี้ เล่นบอลเร็ว ชัยนาทเปิดบอลโด่งขึ้นมาหน้าประตูขึ้นเทคโอ้โหจังหวะนี้เรียบร้อยครับ โอ้โห สามประตูต่อสองครับตอนนี้ ถือว่าขึ้นเทคได้ดีครับจังหวะนี้โอ้โหแย่งชิงขึ้นโหม่งได้ครับจะทำยังไงสิริชัยล็อกขวามาอยู่ที่เจ้าเขียวเจ้าเขียวทำงานโอ้โห ชัยนาทสกัดบอลไว้ได้แต่ดากอนตัดไว้ได้ครับจังหวะนี้เปิดโด่งขึ้นมาโอ้โห โมงเข้าประตูตัวเองโอ้โห เป็นประตูไปแล้วครับ